สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Are Here Amu ที่จะมานำเสนอพระเครื่องเครื่องรางและสิ่งที่เป็นมงคล ที่จะนำพาชีวิตให้เจริญก้าวหน้า สำหรับ EP นี้ผมจะมานำเสนอ สัตว์ธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่ง ที่กล่าวตามตำนานโบราณจากภาคใต้ว่ามาจากขนนกกระเวกแห่งป่าหิมพานต์ หรืออาจจะเป็นเทพเทวามาสถิตเพื่อช่วยเหลือคนดีที่ยังตกทุกข์ได้ยาก เครื่องรางเรียกทรัพย์และนำโชคที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องค้ำคูณกายสิทธิ์ระดับบารมีเศรษฐี เชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางที่เลือกเจ้าของเอง และผู้ที่มีไว้ครอบครองดุจได้สมบัติเทพเทวากันเลยทีเดียวครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานี้ นั่นก็คือ งูเหลือมปากเป็ดนั่นเองครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลกันต่อ ผมขอความเมตตาจากท่านผู้ฟังทุกท่านช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทางทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ งูเหลือมปากเป็ดเป็นของที่มีอาถรรพ์ในตัว มีดีตามธรรมชาติขั้นยอดเยี่ยม เป็นของคู่บุญเฉพาะคนและเชื่อกันว่างูนั้นจะเลือกเจ้าของเอง เมื่อถึงเวลาเขาจะมาหาเจ้าของของเขาเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ บางคนจะพบว่ามาหาตอนที่ยังเป็นๆมีชีวิตอยู่ เรื่องที่น่าแปลกประหลาดสำหรับงูเหลือมปากเป็ดนี้ เมื่อเขามาหาเจ้าของของเขาแล้ว ภายใน 3-5 นาทีเขาก็จะละสังขาร ทิ้งร่างกายที่เป็นกายสิทธิ์เอาไว้ให้ หลังจากนั้น 4-5 วัน ส่วนหัวของงูก็จะค่อยๆเชิดขึ้น ส่วนใหญ่ ที่เหมือนกันก็คือหัวงูจะต้องเชิดขึ้นนะครับ ซึ่งร่างของเขาจะค่อยๆแห้ง ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ร่างกายจะแข็งและเปลี่ยนสีเป็นสีเงิน สีทอง สีนาค หรือว่าสีนิล หัวจะแบนๆ และไม่ว่าจะขดตัวเป็นตัวเลข หรือลักษณะท่าทางแบบไหน หรือผิวสีเปลี่ยนเป็นสีเงิน หรือสีทองอร่าม หรือสีนาคก็ตามนะครับ แต่ละตัวที่มาหาเรานั้น ล้วนแต่มาสร้างความร่ำรวยและความโชคดีให้กับเราครับ และถ้าเห็นที่ด้านบนหัวงูมีลายข้าวหลามตัดนะครับ คนคนนั้นจะโชคดีสุดๆครับ เพราะว่าเขาจะนำโชคลาภมาให้เราในรูปแบบต่างๆ แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ที่จะมีรอยข้าวหลามตัด ตามความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งของงูเหลือมปากเป็ด ผู้ที่ได้มาถ้าดูแลเขาไม่ดี เขาก็จะสามารถหายไปเองได้นะครับ และหากคนที่ได้รับมาแล้วมีความสมพงษ์กัน ก็จะส่งเสริมให้ร่ำรวย เกิดโชคลาภวาสนา เกิดสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ มีผู้อุปถัมภ์และนำพาแต่ความสุขความเจริญมาให้ครับ แต่ในทางกลับกันหากผู้ที่ครอบครองไม่ใช่เจ้าของ จะไม่มีความอยากได้ อยากรับในตอนแรกเลยนะครับ หรือเมื่อได้ไปครอบครองแล้วจะฝันไม่ดี และจะต้องเอามาคืนครับ โดยจะรู้สึกได้ด้วยตนเองเลยครับว่าเขาไม่อยากอยู่ด้วย เพราะว่าคนที่ได้รับไปไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง ส่วนการซื้อขายในปัจจุบันนั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจครับ แล้วลักษณะการขดตัวของตัวงูด้วย โดยเฉพาะการขดตัวเป็นตัวเลขต่างๆ โดยเฉพาะเลข 8 ครับ สำหรับงูปากเป็ดองค์นี้ผมได้รับมาเมื่อปีพุทธศักราช 2557 ครับ ขณะนั้นผมเดินทางไปที่วัดหลวงพ่อที่ผมเคารพและศรัทธานะครับ ผมได้ค้างคืนอยู่ที่วัด1คืนนะครับ พอถึงช่วงเช้า ผมก็ได้ไปอุปถากหลวงพ่อที่กุฏินะครับ องค์หลวงพ่อท่านก็ได้พิจารณาอยู่ครู่หนึ่งแล้วท่านก็ถามผมว่าว่างไหมให้ช่วยขับรถพาหลวงพ่อไปตรวจงานตรงชายป่าหน่อย คือบริเวณชายป่านั้นมีการก่อสร้างกุฏิพระกรรมฐานอยู่นะครับผมไม่ปฏิเสธครับ และผมก็ยินดีด้วยซ้ำไปนะครับ ที่ได้รับใช้องค์หลวงพ่อครับผม หลวงพ่อก็บอกให้ขับรถไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ท่านก็บอกให้จอดนะครับ และท่านก็เดินลงไปดูงาน ผมก็มีหน้าที่เดินตามไปอุปถากองค์หลวงพ่อนะครับผมเดินตามหลังองค์หลวงพ่ออยู่ประมาณ5ก้าวนะครับ ทันใดนั้นเองผมก็เห็นขดดำๆ ผมยังคิดว่าน่าจะเป็นตะปูหรือว่าเทปกาวอะไรหรือเปล่า ผมกลัวหลวงพ่อเดินกลับมาจะเหยียบเอานะครับ ตอนที่ขึ้นรถขากลับ ผมก็ได้ดูและพิจารณาอยู่ใกล้ๆ เลยรู้ว่านี่มันเป็นงูเหลือมปากเป็ดที่ผมเพิ่งศึกษาและได้อ่านพบเจอมาก่อนหน้านี้ ลักษณะการขดตัวนะครับ ม้วนเป็นชั้นๆ เหมือนพญานาคม้วนตัวขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็แผ่พังพานที่สันคอนะครับ เนื่องจากว่าตัวเล็กมาก ผมเลยก้มลงไปดู ผมก็เห็นงูปากเป็ดผงกหัวให้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ผมเห็นว่าเขาผงกหัวให้จริงๆ ด้วยความดีใจนะครับ ผมจึงเอาซองปัจจัยวัดช้อนเก็บขึ้นมาแล้วเอาใส่ในกระเป๋านะครับ เมื่อผมเก็บเสร็จปุ๊บ ทันใดนั้นเอง องค์หลวงพ่อก็หันกลับมาหาผม แล้วถามผมทันทีว่าเป็นยังไงบ้างได้ของดีอะไรไปหรือเปล่า ด้วยความตกใจที่หลวงพ่อหันกลับมาถาม ในใจผมก็กลัวหลวงพ่อให้เอาไปปล่อย เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วงูท่านยังไม่ได้ละสังขารนะครับ ผมก็เลยบอกองค์หลวงพ่อไปว่าไม่ได้อะไรครับ แต่พอมาคิดอีกทีท่านเป็นคนพามาเก็บเองเลยนี่ เพราะว่าเก็บเสร็จปุ๊บหลวงพ่อท่านก็หันกลับมาถามปั๊บเลยว่า เป็นยังไงบ้างได้ของดีอะไรหรือเปล่า ก็เลยตอบท่านไปตามตรงว่า ผมเก็บงูเหลือมปากเป็ดได้ครับ ท่านก็ยิ้มยิ้มไม่ว่าอะไรท่านก็พยักหน้า ตามตำราแล้วงูปากเป็ดนี้นะครับ จะมาหาเจ้าของก่อนหรือหลังวันพระใหญ่เท่าที่ผมได้ศึกษามานะครับ แล้ววันที่ผมเก็บได้คือก่อนวันพระใหญ่1วันครับผม และนี่ก็คือที่มาของงูเหลือมปากเป็ดตัวนี้นะครับ ที่ผมได้มา เพราะความเมตตาขององค์หลวงพ่อนะครับ งูเหลือมปากเป็ดนะครับ เป็นสัตว์ที่มีดีในตัวนะครับ เหมือนพวกงาช้างกำจัดงากำจาย ลักษณะ ตัวจะเล็กมากนะครับ เท่ากับไม้ขีดไฟ เล็กใหญ่กว่ากันไม่มากครับ คล้ายงูเหลือมย่อส่วน ก่อนละสังขารเกล็ดจะเป็นสีดำปนน้ำตาลนะครับ ยาวมากสุด 7-10 เซนติเมตร และจะเปลี่ยนสีหลังจากละสังขารนะครับ เช่น สีเงิน สีทอง สีนาค แล้วก็สีนิล บูรพาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้ว่านะครับ งูเหลือมปากเป็ดเกิดจากเทวดาแปลงกายมาเพื่อให้ลาภสักการะแก่ผู้ที่มีบุญ ที่ยังตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่นะครับ บางท่านก็เล่าว่าเกิดจากขนนกกระเวก ซึ่งเป็นนกในชั้นสวรรค์ที่หลุดร่วงลงมาสู่พื้นดิน นะครับ พอร่วงลงมาถึงโลกมนุษย์นั้นก็กลายเป็นงูหลามปากเป็ดนะครับ เมื่อใครได้พบงูนะครับ ก็เท่ากับว่าได้พบสมบัติเศรษฐีเข้าแล้ว โบราณท่านกล่าวว่า ชายหญิงท่านใดนะครับ ที่พบงูเหลือมปากเป็ดให้รีบนำช้อนเงินช้อนทองขึ้นมาพร้อมตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับ ให้เขามาอยู่ด้วยกับเรานะครับ คอยช่วยเหลือเรานะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ คงหาช้อน ไม่ทันการนะครับ ก็เลยใช้ธนบัตรแทนนะครับ ก็เลือกเอาธนบัตรที่มีค่ามากที่สุดมาช้อนและเชิญมาอยู่กับเรานะครับ ส่วนใหญ่จะนิยมเป็นแบงค์ร้อย เพราะว่า สีแดงนะครับจะถูกโฉลกกันนะครับ เมื่อได้แล้วให้จัดแต่งที่อยู่เป็นพานเงินพานทองนะครับ ลาดรองด้วยผ้าขาวบางเนื้อนิ่มนะครับ จัดตั้งไว้ ในเบื้องสูง และให้นำน้ำอบน้ำปรุงนะครับ มาปะพรมนะครับ บูชาเป็นของสูงครับ หมั่นกราบไหว้ให้ถือศีลนะครับ ไม่เกิน3วัน7วันครับ ลาภสักการะก้อนใหญ่จะมากองอยู่หน้าบ้านเท่าทวีคูณนะครับ ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านกล่าวเอาไว้ และในบางพื้นที่นะครับ เมื่อเขาได้งูเหลือมปากเป็ดมา เขาจะทำการแกงกินกันภายในครอบครัว เพื่อดำรงสภาวะลาภพยาไว้กับตัว แม้แต่กลิ่นที่แกงก็จะไม่ให้เล็ดลอดออกจากบ้านได้เด็ดขาดนะครับ จึงมีการปิดประตูหน้าต่างทุกบาน รวมทั้งปิดฝาหม้อขณะที่แกงกินกันภายในครอบครัวนะครับ อานุภาพของงูปากเป็ดนะครับ นั้นเป็นเลิศทางด้านโภคทรัพย์มหาสมบัติ เรียกเงินเรียกทอง เมตตา เตือนภัย ผู้ใดได้ครอบครองนะครับ เป็นเจ้าของประดุจว่าได้ขุมทรัพย์ของเทพเทวากันเลยทีเดียว ชีวิตจะไม่พบกับคำว่าตกอับหรือยากจนเลย มีแต่จะพบกับความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะหมดอายุขัยเลยทีเดียวครับ วิธีการบูชางูเหลือมปากเป็ดนะครับ ให้เอาไว้ในที่ที่อันสมควรนะครับ เช่นบนหิ้ง ใส่ผอบหรือตลับทองปูสำลีไว้ วางไว้บนพานอีกทีนะครับ เมื่อจะบูชาหรือเลี้ยงเขานะครับ ให้นำตลับทองที่ใส่ไว้นะครับผมเข้าไปในห้องครัวแล้วนำเศษเนื้อหรือไข่ชิ้นเล็กๆเชื้อเชิญให้เขากิน เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับ คาถาบูชางูเหลือมปากเป็ด ผมจะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ตั้งนะโม3จบนะครับ หังนะพุทธังภะคะวา นะอะมิยัง ยะโตโต อะมะยะอิติ มหาอิติ มะอิมามา จากหลากหลายข้อมูลที่ได้รวบรวมมานะครับ พบตรงกันว่าในบรรดาเศรษฐีมักมีกันไว้บูชากันหลายท่าน ซึ่งงูเหลือมปากเป็ดนั้นเป็นของค้ำคูณลำดับต้นๆของพวกที่นิยมเครื่องรางของขลังประเภทบารมีระดับเศรษฐี ผู้ที่ได้ครอบครองชีวิตจะมีคนช่วยค้ำจุนและช่วยเหลือ มักจะมีลาภหวยเบอร์เข้ามาในชีวิตตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่ง ขึ้นอยู่กับบุญกุศลเก่าและการดูแลรักษางูเหลือมปากเป็ดด้วยนะครับ โดยมักจะเล่าตรงกันว่าจะฝันเห็นคนแต่งกายสวยงามมากระซิบและมาบอก ถึงแม้อย่างไรก็ตามการได้มาซึ่งของกายสิทธิ์นั้นถือว่าดีกับตัวไม่น้อยนะครับ แต่มันจะไม่ยั่งยืนหากเจ้าของยังคงประกอบการอันไม่เป็นมงคลและไม่ได้สร้างกุศลใดๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงูเหลือมปากเป็ด สัตว์ธาตุกายสิทธิ์บันดาลโชค เรียกทรัพย์ สมบัติคู่บุญบารมีเศรษฐีสำหรับท่านผู้ฟังที่มีจิตตั้งมั่นและศรัทธาอย่างแรงกล้า ผมเชื่อว่าวันหนึ่งงูเหลือมปากเป็ดจะมาปรากฏต่อหน้าผู้ที่ศรัทธาอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลที่ได้รวบรวมมาในวันนี้ ผมขอเป็นกำลังใจ 96 ไลค์ครับ และถ้าคลิปนี้มีข้อมูลหรือสิ่งที่ผิดพลาดประการใด ผมต้อม Are Here Amu ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ